ทุกคนคะที่หญิงถืออยู่นี้นะคะ จะเป็นเอกาโปรของหมอทิวนะคะ หรือว่าผงโปรตีนจากไข่ขาวค่ะทุกคนสำหรับโปรตีนไข่ขาวตัวนี้นะคะ จะสกัดมาเป็นแคปซูลนะคะ แล้วก็คือทานง่ายมากเหมาะสำหรับคนที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากจะลดคอเลสเตอรอลจากไข่แดงสำหรับเอกาโปรตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะมีไขมันอิ่มตัวนะคะ แล้วเป็นผงโปรตีนของไข่ขาวล้วนเลย จะมีโปรตีนที่สูงแล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายของเราด้วย แล้วทำไมเราต้องการเป็นผงโปรตีนไข่ขาวตัวนี้รู้ไหมคะ เพราะว่าผงโปรตีนไข่ขาวตัวนี้นะคะ น้องนะคะจะช่วยเสริมสร้างนะคะกล้ามเนื้อของเรานะคะ เพื่อนำไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะยังสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ด้วย ช่วยฟื้นฟูนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ แบบกลับมาฟื้นตัวได้ไวนะคะ ใครนะคะที่สนใจเดี๋ยวน้องหญิงแปะตะกร้าไว้ให้ ซึ่งเอกาโปรตัวนี้นะคะ น้องจะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ แล้วก็คือทานได้ง่ายมาก ทานแค่วันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้าได้เลยทุกคนคะแนะนำนะคะว่าทานเป็นเอกาโปรตัวนี้แล้วนะคะ แนะนำว่าให้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หรือใครนะคะที่มีแบบเวลาว่างนะคะ แนะนำว่าให้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ เดี๋ยวใครสนใจนะคะเดี๋ยวหญิงแปะตะกร้าไว้ให้นะ